ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมได้บักตูมมาหน่วยหนึ่งนะครับ สิมาต้มนะครับแล้วก็สิบ่ายข้าวนะครับ สิเป็นจังไดเป็นตากินบ่นะครับ เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วนะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับนี่ก็คือบักตูมนะครับ ที่เราต้มสุกแล้วนะครับ บัดนี้เราก็สิมาผ่านะครับ ก่อนที่สินำไปบ่ายข้าวนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าทางในสิเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ นี่แหละครับ สีเหลืองเลยนะครับ อืมกลิ่นหอมในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้หอมครับพี่น้อง ครับบัดนี้เราก็สิคว้านเอาเนื้อนะครับ ตรงกลางออกจักหน่อยนะครับให้เหลือแต่เนื้อที่ติดอยู่ข้างนะขอบเปลือกนะครับ หอมครับ นี่แหละครับนี่ ครับให้เหลือประมาณส่ำนี้นะครับ ก่อนที่สิบ่ายข้าว ครับหลังจากที่เฮาคว้านเนื้อบักตูมออกแล้วนะครับก็สิได้นะครับเปลือกกับเนื้อบักตูมที่ติดอยู่กลางเปลือกน้อยนึงนะครับบัดนี้เฮาก็สิมาขยำใส่ข้าวนะครับนี่ครับข้าวเหนียวที่ อ่าเฮานึ่งสุกแล้วนะครับประมาณนะครับ นี่ครับ นะครับ ขยำเข้าไปเลยครับ เป็นการบายนะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบ่ายนะครับ นี่ครับบายแล้วครับก็จะได้สีเหลืองๆติดเข่าจังซี่แหละครับนี่ เป็นยังไงครับเป็นตากินบ่นะครับเดี๋ยวผมจะซีมให้เบิ่งนะครับ หอมครับ หอมครับ มันอาจจะบ่หวานปานใดนะครับแต่ว่า ขันเพิ่มความหวานคือเราต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับ หอมครับ ขอบ้าแบบตู มากินน้ำกันเลยครับ หอมนะครับ ครับครับพี่น้อง เนื้อมันยังเหลืออีกด้วยครับ บายดีรอบนึงเลยครับเนี่ย ไม่กินโดนครับขอบ้านตูมหอมครับ เดี๋ยวผมก็จะกินอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ผมยังไรครับมามาเบิ่งกินข้าวไหว้บักตูมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ